มันมันมันสอนยากเหมือนกันเนาะวิชาเนี้ยเนาะเราเราไปไม่ถึงอะสมัยก่อนอาจารย์เคยสอนแล้วแบบโอ๊ยไม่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 หนุกเลยอะคนพูดอะก็สนุกดีแต่ว่าคนเรียนแบบอะไรอะ input output อะไรมี Data มีอะไรเยอะไปหมดเลย นะทีนี้ก็เลย เปลี่ยนวิชาอาจารย์กิ๊กเขา จบ คอมพิวเตอร์มาก็เผื่อเขาจะมีศัพท์แสงอะไรที่แบบเฮ้ยมันเป็นศัพท์แบบเฉพาะที่แบบไอ้พูดไปแล้วเหมือนเราจะเข้าใจอะไรเงี้ยศัพท์ทางด้านคอมพิวเตอร์นะ ทำแบบเขาได้ไหมล่ะ
ไอสัตว์ติดธุระไวนะมึง
พวกเราอะ
จริง
ทำแบบเขาได้ไหมแบบมา ให้ออกมาพูดอะไรแบบ เชิญชวนอะไรอย่างงี้ อ่ามาจากธุรกิจการบินนะ ไปไหม
ไม่ว่าง
ผู้ชายเยอะเหมือนกันนะที่เนี่ยเผื่อใครอยากไปไปส่อง
อะไรนะทราย
ฮะ ไม่รู้ต้องไปดูสิจะเป็นหรือเปล่าแท้ไม่แท้ต้องไปพิสูจน์ไม่ได้ฟันธง
ไอ้ทรายบอกอะไรวะ
ไม่เหรอ อ๋อ ไหนแล้วเราไปถึงไหนแล้วของเรา เรื่องอะไรนะ ระบบสารสนเทศ อ่ะก็คือพวกเทคโนโลยีเอ๊ะพูดไปแล้วป่ะเมื่อกี้ที่ทายทายกันอยู่ใช่ไหม อ๋อเอองงเลยเหมือนแบบยังไม่จบแผ่นมีความร่วมมือทางด้านโลจิสติกส์ อันนี้ก็คืออะไรคะร่วมมือใครบ้างคะ ร่วมมือในที่นี้ก็คืออย่างเช่นเราอาจจะ รวมการขนส่งอย่างเช่นสมมุติว่า อ่ะเราอาจจะแชร์การขนส่งระหว่าง partner บริษัท partner ของเราก็ได้หรือบริษัทในเครือนี้ก็คือรวมการขนส่งแชร์เรื่องของคลังระหว่างประเทศบางทีเราอาจจะไม่ได้ปริมาณเราอาจจะไม่ได้ได้มากใช่ไหมคะเราก็รวมพันธมิตรที่ที่อยู่ในในแวดวงเดียวกันอย่างเช่นเราอาจจะไปอยู่ในสมาคมการค้าอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็มีอ่ะตกลงเรื่องของขนส่งระหว่างประเทศอาจจะใช้ตู้ด้วยกันนะบางทีเราก็ไม่เต็มหรอกนะคะอ่ะแชร์การขนส่งกันนะแชร์เรื่องของการเช่าพื้นที่คลังต่างประเทศอะไรเงี้ยนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูหน่วยงานภาครัฐ นิดนึงนะคะ มีหน่วยงานไหนบ้างแล้วเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างอ่ะไปดูก่อนสำนักนายกรัฐมนตรีเอาเอาแบบ เริ่มต้นก่อน สำนักนายกรัฐมนตรีก็มีหน่วยงานที่ ช่วย สนับสนุนด้านธุรกิจระหว่างประเทศนะคะก็คือ สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน รู้จัก บี โอ ไอ ไหมเออ บี โอ ไอ นั่นแหละค่ะก็คือเขาก็จะมีโครงการใช่ไหมคะรัฐบาลก็จะมีโครงการถ้าเกิดธุรกิจการเกษตรของเรา เข้ากันกับโครงการนั้นอย่างเช่น โครงการ ให้นำผู้เชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยี การเกษตรเข้ามา ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำ นะคะหรือ ส่งเสริมการใช้เครื่องจักรหรืออะไรเงี้ยค่ะคือพวกนี้ก็คือบริษัทต้องทำอะไรคะ ต้องไปขอรับการลงทุน แล้วเขาก็จะให้อะไรคะให้ สิทธิพิเศษก็คือลดหย่อนภาษี อ่าต้องนำเข้าอันนี้เป็นโครงการที่เขาส่งเสริมให้ให้ใช้เทคโนโลยีใช้เครื่องจักรเราไปขอรับการลงทุนเราก็นำเข้าเครื่องจักรมาแล้วก็เป็นไงคะก็ได้รับ การลดหย่อนภาษีอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เอาเป็นโดยสรุปแล้วกันเนาะหน้าที่นะคะ นี่กระทรวงพาณิชย์กระทรวงพาณิชย์ก็มีสามหน่วยงานที่ขึ้นตรงกับกระทรวงพาณิชย์หน่วยงานแรกกรมการค้าต่างประเทศทำอะไรกรมการค้าต่างประเทศจำคราวที่แล้วได้ปะคะที่ที่เรามีการส่งออกสินค้าแล้วเราก็บอกว่ามีสินค้ามาตรฐานสินค้าควบคุมอะไรอะค่ะนึกออกไหมคะ อ่ะ กรมการค้าต่างประเทศก็จะมีกำหนดนะคะ มาตรการเกี่ยวกับสินค้าที่ส่งออกสินค้าอะไรที่เป็นสินค้ามาตรฐานสินค้าอะไรที่ต้องควบคุมการส่งออกอย่างเงี้ยขึ้นอยู่ภายใต้ กรมการค้าต่างประเทศแล้วก็ เวลาที่เราไปค้าขายไทยเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วยังคะเป็นประเทศกำลังพัฒนานะคะเป็นประเทศกำลังพัฒนาเพราะฉะนั้นประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างเช่นอเมริกา
บ่นเลยวะ
ยุโรปเนี่ย เขาจะมีสิทธิทางภาษีเนี่ยเขาจะให้สิทธิภาษี
เหมือนพี่แกบ่นเลย
ศุลกากรที่เรียกว่า จี เอส พี นี่แหละนะคะก็คือ อย่างเราส่งสินค้าเกษตรไปขายเราจะได้รับการลดหย่อนภาษี
เหมือนงอนนะเหมือนงอน
ทีนี้ เขาก็จะดูหน่วยงานนี้ก็มีหน้าที่คอยดูว่าเอ๊ะประเทศไทยถูกเปลี่ยนลำดับหรือยังเปลี่ยนลำดับหมายความว่าอย่างเช่นเราไปขายขายต่างประเทศให้ประเทศนั้นเสร็จแล้วเรามีรายได้ที่ถูกจัดชั้นใหม่ตอนแรกมูลค่าการการส่งออกของเรารายได้เรายังน้อยอยู่เราถูกจัดชั้นให้เป็นประเทศที่แบบได้รับการยกเว้นภาษีทีนี้เวลาที่เราส่งสมมติเราไปขายที่ยุโรป เรามีรายได้ที่เพิ่มขึ้นสามปีติดต่อกันถูกจัดชั้นใหม่ สามปีติดต่อกันพวกนี้เขาบอกว่าอ่ะโอเคแกเริ่มรวยแล้วไม่ไม่เริ่มมีเงินขึ้นมาหมุนเวียนในประเทศแล้วก็จะหันมาเก็บภาษีเหมือนเดิมนะหน่วยงานนี้ก็มีหน้าที่ดูว่าเอ้ยเรายังใช้สิทธิจากตรงเนี้ยได้อยู่ไหมหรือว่ามันหมดแล้วนะคะแล้วก็ให้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการค้านะก็เป็น ข้อมูล เขาจะมีเว็บไซต์อะนะคะทุกหน่วยงานของราชการนะข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวข้องกับข้อกำหนดทางการค้าต่างประเทศนะคะกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศมีหน้าที่ยังไงคะชื่อบอกแล้วส่งเสริมให้เกิดการค้าระหว่างประเทศนะคะ เขาก็จะมีการไปเจรจากับประเทศเคยได้ยินข่าวใช่ไหมที่นายกบินไปเจรจาการค้าสมมติเราไป ขอเจรจาว่าเราอยากจะส่งออกอันนี้ประเทศเนี่ยเราอยากจะส่งสินค้าไปขายประเทศนี้ค่ะก็คือให้เป็นหน้าที่ของหน่วยงานนี้รวมถึงเรื่องของการฝึกอบรมอะไรต่างๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการค้าระหว่างประเทศก็เป็นหน้าที่ของกรมส่งเสริมการค้านะคะส่วนกรมเจรจาอันนี้ มีหน้าที่ที่จะต้องเข้าร่วมประชุมนะกับประเทศสมาชิกทางการค้าค่ะสมมติว่าเราทำการค้าแบบสองประเทศไทยจีนก็เป็นแบบอะไรคะทวิภาคีสามประเทศมันก็จะเป็นทวิพหุอะไรเงี้ยนะคะก็คือ กรมเนี้ยค่ะมีหน้าที่ที่จะต้องไปเข้าร่วมประชุมพวกนี้ค่ะที่เรามีการทำการค้าแล้วก็ไปทำข้อตกลงไปไปไปพยายามเจรจาเพื่อให้ได้อย่างแรกเลยที่อยากได้คืออะไรคะพยายามไม่ให้มีกำแพงภาษีใช่ไหมไม่ให้มีภาษีเราจะได้ส่งออกได้โดยเสรีนะคะแต่ถ้าไม่ได้ก็ต้องพยายามลดทำยังไงก็ได้ที่สินค้าเราจะเข้าประเทศนั้นนะคะให้ได้ง่ายขึ้นนะอย่างเช่นเขาตั้งข้อจำกัดว่ามาตรฐานสินค้าพืชอ่ะต้องกำต้องใช้สารเคมีนี้ต้องทำวิธีการไหนบ้างอะไรเงี้ยอันนี้เป็นกำแพงภาษีใช่ไหมคะเราก็พยายามเจรจาลดหย่อนอ่ะอาจจะจากห้าข้อที่กำหนดอาจจะ เหลือสักสามข้อสำหรับการส่งสินค้าไปขายต่างประเทศอ่ะเป็นหน้าที่กรมเจรจากรมพัฒนาธุรกิจการค้าตรงนี้มีหน้าที่ จดจัดตั้งบริษัท เขาก็แยกหน้าที่กันเห็นไหมคะถ้าเราอยากจะทำการค้าระหว่างประเทศเราต้องจดทะเบียนให้เป็นนิติบุคคลก็ไปติดต่อที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าอ่ะกระทรวงเกษตรนะคะกระทรวงเกษตรก็จะมีผู้ที่ เกี่ยวข้องกับสินค้าเกษตร แยกหน่วยงานถ้ากรมวิชาการเกษตรเกี่ยวข้องกับสินค้าที่เป็นอะไรทั้งหมดเลย ที่เป็นพืชทั้งหมด พืชพืชพืชทั้งหมดนะคะขึ้นตรงกับ กระทรวง ไอ้โทษนะคะขึ้นตรงกับกรมวิชาการเกษตรนะเขาก็จะทำมีทั้งสนับสนุนพันธุ์พืชใช่ไหมคะกรมวิชาการเกษตรทำวิจัยนะคะแล้วก็มีการ รับรองสินค้าที่จะนำเข้าส่งออกที่อยู่ในกลุ่มของพืชนะคะถ้าเป็นสัตว์ก็ไปที่ไหนปศุสัตว์นะคะกรมปศุสัตว์ สัตว์ในที่นี้ไม่รวมสัตว์น้ำ นะคะก็คือหมู ไก่ วัวอะไรเงี้ยนะคะก็คือขึ้นตรงกับปศุสัตว์นะคะก็รับรองกรมวิชาการเกษตรรับรองสินค้าที่เกี่ยวกับพืชกรมปศุสัตว์ก็รับรองสินค้าที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ นะคะกรมประมง ก็เป็นสัตว์น้ำสัตว์น้ำก็นั่นแบบนี่ไง ครึ่งบกครึ่งน้ำเนี่ยโดยส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยอยู่บนบกมันจะไปลงอยู่ในเป็นเป็นสัตว์น้ำเราเคยเห็นอะไรที่มันอยู่เป็นครึ่งบกครึ่งน้ำเนี่ยอะไรครึ่งบกครึ่งน้ำจระเข้ อาจารย์ก็ไปแบบตัวใหญ่เลยเพื่อนบอกบกค่ะอันนี้เราไปแบบแบบไปอันที่แบบมีมูลค่าเลยเอาหนังมาทำกระเป๋าทำกระเป๋าทำกระเป๋า โน่นทำนี่มันต้องการอยู่บนบกไหมเราไม่เห็นมันมาเดินเลยหรอกคือถึงมันจะอยู่มันก็ต้องมีทั้งบกและก็เป็นเป็นน้ำอยู่ในนั้นด้วยนะคะ อ่ะเขาก็แยกหน้าที่ชัดเจนนะตรวจสอบสินค้าเกษตรนะก็ตามลักษณะเลยพืชสัตว์หรือว่าสัตว์น้ำนะคะ
Can you use computer?
In here, I'm studying I C T, so yes.
Ah,
I C T.
What program do you use of What program do you use most often?
Most often, well, Kotlin and Java. That's the most often. And C Sharp. I don't really know. <laughs>
What do you do in your free time?
Free time? Well, go gym and swimming. Swimming.
When do you read the newspaper? When do you read the newspaper?
I don't like to read newspaper.
Oh.
<laughs> Getting too out of politics.
Okay. Okay, thank you.
Pleasure. Pleasure.
Nice to meet you.